คุณผู้ชมครับน่าจะไม่ต้องคาดเดาอะไรกันไปเรื่อยแล้วครับว่าพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรแห่งรายการโหนกระแสเดือดใครเพราะว่าล่าสุดครับมีคนมาบอกใบ้แล้วว่าสาวผู้นั้นอาจจะเป็นสาวเบียร์เดอะวอยซ์ยังคงเป็นประเด็นต่อเนื่องครับสำหรับดราม่าที่เกิดขึ้นระหว่างสาวเบียร์เดอะวอยซ์กับพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยพิธีกรรายการโหนกระแสภายหลังจากที่เธอออกมาโพสต์ลอยๆว่าเนี่ยรายการดังทำแต่เรื่องผัวผัวเมียเมียเรื่องที่เป็นประโยชน์กับสังคมดันไม่ทำซึ่งการโพสต์ของเธอครับหลายคนก็นึกถึงรายการไหนไม่ออกนอกจากรายการโหนกระแสเพราะในคอมเมนต์มีการพูดถึงประเด็นเถียงกันเรื่องนมแท้นมปลอมมองว่าไร้สาระซึ่งรายการโหนกระแสเทปนั้นก็เป็นเทปที่มายพริตตี้สาวมาออกรายการโหนกระแสได้พูดทิ้งท้ายเรื่องนมแท้แม่ให้มาหลังจากนั้นครับพี่หนุ่มเองก็มีการโพสต์ร่ายยาวระบายความในใจว่าไม่สามารถทำรายการตามที่ทุกคนต้องการได้ซึ่งการโพสต์ของพี่หนุ่มครับมันก็เป็นจังหวะช่วงเวลาใกล้ๆกันกับสาวเบียร์ทีนี้แฟนคลับก็ไม่รอช้าพาทัวร์มาลงสาวเบียร์ทันทีซึ่งหลังจากนั้นครับเธอก็ไม่รอช้าโพสต์ประมาณเหมือนว่าพี่หนุ่มเนี่ยทักมาขอโทษแทนแฟนคลับแต่หลังจากนั้นพี่หนุ่มก็ออกมาบอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยไม่ได้ขอโทษเบียร์เพราะไม่ได้ทำอะไรผิดกับเบียร์และไม่จำเป็นต้องขอโทษเบียร์แต่ที่ฝากไปบอกคือแค่เป็นห่วงว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นสงครามในโซเชียลมันไม่ดีซึ่งภายหลังการชี้แจงของพี่หนุ่มกรรชัยเหมือนเรื่องมันจะจบใช่ไหมครับแต่มันไม่จบเพราะสาวเบียร์เนี่ยเธอยังออกมาโพสต์ประมาณว่าฉันไม่ได้โกหกก็ฉันรับสารจากคนกลางมาแบบนี้แม้ทางคนกลางจะออกมาขอโทษยอมรับว่าสื่อสารผิดพลาดแต่สาวเบียร์ก็ยังสู้มือประมาณว่าอ้าวก็ฉันไม่ได้เป็นคนผิดจนต่อมาครับเรื่องนี้มันดูร้อนแรงมากขึ้นเมื่อทางพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยออกมาโพสต์ออกอาการเดือดจัดแต่ไม่ได้มีการเอ่ยชื่อใครแต่การโพสต์ของพี่หนุ่มนะครับมันก็มีคนโยงแน่นอนโดยพี่หนุ่มครับบอกว่าถ้าจะล้ำเส้นบิดเบือนข้อเท็จจริงกันขนาดนี้ก็รอรับหมายเลยละกันปล่อยผ่านมานานแล้วพร้อมบอกได้ว่าคลิปเสียงคนกลางที่เป็นหลักฐานพร้อมพยานรับทราบเหตุการณ์พร้อมข้อความบิดเบือนนำเข้าสู่ระบบพร้อมซึ่งในโพสต์นี้ก็มีทางพี่กันจอมพลังมาคอมเมนต์ด้วยว่ามาอ่านคอมเมนต์ครับขณะที่เพจอรรถรสก็บอกว่าเอาให้จื่อเลยแน่นอนว่าการออกมาโพสต์ของพี่หนุ่มกรรชัยนะครับหลายคนก็บอกว่ารอคำนี้มานานแล้วรอให้พี่หนุ่มเนี่ยออกมาดับความมั่นสักทีขณะเดียวกันครับก็มีคนดังออกมาแสดงความเห็นเรื่องนี้หลายคนเลยอย่างหมอของขวัญนะครับล่าสุดก็เรียกว่าออกมาฟาดแรงมากโดยหมอของขวัญบอกว่าในโลกนี้มีตั้ง เจ็ดพันหนึ่งร้อยสอง ภาษาแต่มึงก็เลือกที่จะพูดไปเรื่อยคิดว่าผู้ชายทุกคนต้องหลงไหลในความสวยเปล่าคะเขามาดูของฟรีเพราะเคอรี่ยังต้องเสียตังค์จะเอาให้ได้จะให้มีค่าให้ได้จะให้เขามาขอโทษมึงให้ได้ประสาท สองจุดสี่ ล้านชอบในผลงาน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ชอบเล่นว่าว หนึ่งร้อย อยเปอร์เซ็นต์ ทำตัวเหมือน toilet สาธารณะที่ลาดไม่ลง เวลาจ้องผู้ชายคนไหนในโลกต้องหยุดหมุนว่าซานน่ารักมากค่ะเท่ากับเขาชมหมาพี่เป็นห่วงเท่ากับเป็นห่วงไม่อยากให้เกิดสงครามโซเชียลกงไหนที่เกี่ยวกับมึงอีดกขณะเดียวกันครับหมอของขวัญยังโพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะครับว่าชีโกรธแหละจ้องพี่หน่วงแล้วโลกไม่หยุดหมุนเจอหมายสารหยุดหมุนไม่มึงความมั่นอยู่ชั้นแปดสิบห้าคุณค่าเป็นสาวชั้น G G ที่แปลว่าอเวจีผู้ชายทุกคนต้องหลงไหลมึงค่ะน้องบวยหัวเคียอยากจะบอกพี่หนุ่มว่าขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you มากค่ะที่ดับมั่นอีนี่สะใจคนไทยทั้งประเทศถ้ามันมีอเวบีแม่งก็ลงถึงเชื่อไหมแค่ผู้ชายทักคุณน้องจะจับเขาไปแห่ขันหมากให้ได้อีผีอย่างไรก็ตามครับภายหลังการโพสต์ของหมอของขวัญก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์คนหนึ่งครับบอกว่าพอละแม่เจ็บแทนด่าขนาดนี้จับเข้าสุสานเถอะ